สวัสดีนักเรียนก็กลับมาพบกันในการสอนออนไลน์กับคุณครูเจ๋งอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นการเรียนการสอนออนไลน์สัปดาห์ที่ 7 ของเรานะครับ เด็กๆ อย่าเพิ่งท้อกับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เราจะต้องเรียนอย่างนี้ไป จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ เด็กๆ ก็ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะว่า ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อหลักหมื่นทุกวันเลย เด็กๆ ไปสถานที่ชุมชนก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อยๆ ไปแหล่งชุมชนอาบน้ำสระผมให้สะอาดให้เรียบร้อยนะครับ สัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกันภายในบ้าน ก็ต้องล้างมือบ่อยๆ ควรจะแยกตัวเองออกจากถึงจะอยู่ในชุมชนในบ้านในครอบครัวของเรา ก็ควรใส่แมสเพื่อป้องกัน อยู่ห่างกันประมาณ 1 เมตรนะครับ อย่าเข้าใกล้ซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนเรื่องเดิมทบทวนเรื่องเดิมครูกลัวว่าเด็กๆจะจำไม่ได้ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเราไม่ได้มีการเรียนการสอน เราเรียนผ่านไปแล้วเรื่องการบวกเศษส่วน การลบเศษส่วน การคูณเศษส่วนแล้วก็การหารเศษส่วน วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเรื่องการคูณกับการหารเศษส่วนนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มเรียนกัน เราไปชมคลิปการสอนของคุณครูท่านหนึ่งท่านเต้นลงใน TikTok น่ารักมากไปชมกันเลย
การคูณเศษส่วน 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 ครูเปรมดินแดงครูเปรมดินแดง ตัดบนตัดล่างตัดล่างตัดบน เอาบนคูณบนเอาล่างคูณล่าง การหารเศษส่วน การหารเศษส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษ เอาบนคูณบนเอาล่างคูณล่าง
เป็นไงบ้างครับ นักเรียนทบทวนเรื่องการคูณการหารเศษส่วน การคูณเศษส่วนก็คืออะไรลูก ให้ตัดทอนตัดบนตัดล่างนะครับ แล้วก็จับตัวบนคูณตัวบน จับตัวล่างคูณตัวล่าง ส่วนการหารเศษส่วนให้นักเรียนทำไงครับ การหารเศษส่วนเนี่ย ให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษที่ตัวหารคือตัวข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัดบนตัดล่าง ถ้าตัดได้ก็ตัด ถ้าตัดไม่ได้ก็จับบนคูณบนจับล่างคูณล่าง เด็กๆมาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ เป็นการทบทวนว่าเด็กๆเรียนไปแล้วอ่ะยกตัวอย่างที่หนึ่งเรื่องการคูณ เศษ8ส่วน15คูณกับเศษ25ส่วน40เศษคือเลข8ส่วนคือเลข15เศษอีกตัวหนึ่งคือ25กับ40ถ้าเด็กๆตัดทอนได้ควรตัดทอนเวลาตัดทอนเลยจะตัดทอนในแนวทะแยง ดูซิสกุลแม่ไหนมี8กับ40ลูก แม่ เก่งมากแม่8 8อะไรได้8ลูก8คูณ1เป็น8 8แล้วที่40 8 5 40เอ๊ะเราดูในแนวเฉียงฝั่งนี้สิ15กับ25สุคูณแม่ไหนมีทั้งคู่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากแม่5แม่5แล้วก็ถามเองว่า5คูณอะไรที่5คูณอะไรได้15ลูก5คูณ3ได้15 5คูณอะไรที่5 5 5 25เพราะนั้นเหลืออะไรลูกเหลือ1ส่วน3คูณกับ5ส่วน5เมื่อกี้คุณครูเขาบอกว่าอะไรลูกเมื่อตัดทอนเสร็จแล้วให้เอาบนคูณบนเอาล่างคูณล่างก็แสดงว่า1คูณ5ได้5 3คูณ5ได้15ครูเคยพูดแล้วว่าถ้า ตอบนักเรียนต้องดูว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมคำว่าเศษส่วนต่ำคือต้องหาสุคูณแม่ใดก็ตามมาหารให้ลงทั้งเศษและก็ส่วนดูซิสุคูณแม่ไหนคูณออกมาแล้วได้5กับ15ลูก แม่5เก่งมาก5คูณได้5ลูก5 1 5 5คูณได้15 5 3 15แสดงว่าข้อที่ตอบเศษ1ส่วน3เนอะอ่ะลองไปทบทวนเรื่องการหารซิเด็กๆการหารของเราข้อนี้คืออะไรเศษ18ส่วน32หารกับเศษ3ส่วน4เมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้าหารปุ๊บให้ทำไงลูกถ้าหารปุ๊บให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณก่อนเลยแสดงเครื่องหมายหารตัวนี้เป็นเครื่องหมายคูณ ตัวข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมเป็น18ส่วน32ตัวข้างหลังให้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษจากเดิมเศษ3ส่วน4กลายเป็นเศษ4ส่วน3เอาละแล้วบอกให้ตัดบนตัดล่างใช่ไหมดูซิสกุลแม่ไหนมี3กับ18เก่งมากแม่3 3คูณที่3ลูก3คูณ1เป็น3 3ไปที่18 3 6 18ดูซิสุคูณแม่ไหนมี4กับ32แม่4เก่งมาก4 1 4 4 8 32แสดงว่าเหลือเศษ6ส่วน8คูณกับเศษ1ส่วน1แล้วเขาบอกว่าอะไรเราให้จับบนคูณบนจับล่างคูณล่าง1คูณ6ได้6 8คูณ1ได้8ก่อนเด็กๆจะตอบดูก่อนว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมมันเป็นเศษเกินไหมถ้าเป็นเศษเกินต้องทำเป็นจำนวนคละเพราะฉะนั้นเด็กๆดูซิว่า6ส่วน8เนี่ยมีสุคูณแม่ไหนคูณกันแล้วได้6กับ8บ้างลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากแม่2 2คูณที่6ลูก2 3 6 2คูณ4เป็น8แสดงว่าข้อที่ตอบเศษ3ส่วน4นะคะเด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดเราจะต้องผ่านโควิดไปด้วยกันทำแบบฝึกหัดออนไลน์เช็คชื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะครับตั้งใจทำงานส่งคุณครูทุกชิ้นเพราะว่าทุกอันมีคะแนนนะครับแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในเล่มนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเจอกันใหม่ในวันพุธนะครับบ๊ายบาย